มีหลายคนถามทนายอานนท์เลยบอกว่าเฮ้ยท้อแท้นะฮะหนูท้อแท้ผมท้อแท้มากถ้าผมตายหนี้มันจะจบไปด้วยไหม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาคาใจอีกหลายคนนะฮะรวมทั้งญาติพี่น้องด้วยถ้าบอกว่าเฮ้ยแล้วเมื่อถ้าเกิดญาติ พี่น้องพ่อแม่ตายนะฮะแล้วบรรดาหนี้สินมันจะฟ้องมาหาตัวเองไหมเกิดความวิตกกังวลกันวันนี้ทนายอานนท์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเมื่อลูกหนี้ถึงแก่ความตายนะฮะ หนี้สินเหล่านี้มันจะจบลงจริงไหมนะฮะแล้วเจ้าหนี้เขาจะใช้สิทธิ์ยังไงตามกฎหมายต่อไปซึ่งมีกำหนดระยะเวลาไว้ด้วยถ้าใช้สิทธิ์เกินนี้อาจจะยกฟ้องได้เหมือนกันนะฮะในเรื่องนี้นะฮะได้กำหนดไว้ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1600 นะครับซึ่งได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ว่าในบรรดากองมรดกนะครับก็จะถือว่าบรรดาหนี้สิน ทรัพย์สินชนิดของ กองมรดกของผู้ตายได้แก่ทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตายตลอดทั้งสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆเว้นแต่กฎหมายจะถือว่าเป็นการเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ มาตรา 1601 ระบุว่าทายาทไม่จำต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดมาแก่ตน ดังนั้นต้องถือว่าในกรณีว่าลูกหนี้ถึงแก่ความตายบรรดาหนี้สินจะเทเลยถือว่าเป็นกองมรดกจะเทมาหาทายาทของผู้ตายนะฮะก็จะกำหนดไว้ในมาตรา 1629 ซึ่งระบุไว้ได้แก่ผู้สืบสันดานบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา6อันดับตามมาตรา 1629 พูดง่ายๆคือเทมาหาบิดามารดาภรรยาและบุตรแหละอันดับแรกเขาฟ้องมาแน่นะฮะทีนี้เมื่อฟ้องมานะฮะเราจะสังเกตได้เลยว่าในการที่สิทธิ์ตกทอดมาเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ทันทีแต่ในชื่อเราจะระบุต่อท้ายว่าในฐานะทายาทโดยธรรมนะฮะตรงนั้นคือเมื่อเห็นไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้ฟ้องเราโดยตรงเขาฟ้องในฐานะทายาทของคนนี้ที่ตายฉะนั้นรู้แล้วนะว่าเมื่อลูกหนี้ถึงแก่ความตายหนี้ไม่จบนะฮะจะตกมาหาทายาททันทีเจ้าหนี้ฟ้องทายาทได้ทันทีเหมือนกันแต่มาตรา 1601 ระบุว่าทายาทไม่ต้องรับผิดเกินกว่าจำนวนทรัพย์มรดกที่ตกทอดแก่ตนฉะนั้นเมื่อฟ้องมาเฮ้ยถ้าเกิดไม่มีมรดกตกมา ไม่ต้องรับผิดแม้แต่บาทเดียวผมไม่ได้รับมรดกเลยผมไม่ได้อะไรมาจากคนตายเลยถ้างั้นไม่ต้องไปตื่นเต้นนะฮะคุณไม่ต้องจ่ายอะไรไม่ต้องเสียอะไรพิพากษามาคุณก็จะได้แต่ตัวเลขเพราะคุณไม่ได้รับมรดกจากผู้ตายมาเลย เว้นแต่ว่าหนี้100 ล้านคุณได้รับมรดกมา1,000 ล้านอันนั้นคือหนี้เกาะมากับมรดกพูดง่ายๆเลยคือเกาะมากับกองมรดกถ้ามีมรดกมาคุณต้องจ่ายแน่แต่ถ้าคุณไม่มีมรดกมาคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เจ้าหนี้จะฟ้องคุณมาทันทีที่ทายาทเจ้ามรดกนะฮะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายทายาทจะถูกเจ้าหนี้ฟ้องได้ทันที แต่ทีนี้ว่าในส่วนของการฟ้องของเจ้าหนี้บอกคุณไม่ใช่ว่าคุณจะฟ้องมั่วซั่วได้นะกฎหมายกำหนดระยะเวลาให้คุณดำเนินการด้วยนะครับตามมาตรา 1754 นะกำหนดไว้เลยนะครับว่า สิทธิภายใต้บังคับของมาตรา 193/27 แห่งประมวลกฎหมายนี้สิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้อันมี ต่อเจ้ามรดกมีกำหนดอายุความยาวกว่า1ปีมิให้เจ้าหนี้นั้นฟ้อง เจ้ามรดกเมื่อพ้นกำหนด1ปีนับแต่เจ้าหนี้ได้รู้หรือควรได้รู้ถึงความตายของเจ้ามรดก นะครับวรรค 4บอกว่าถึงอย่างไรก็ดีสิทธิเรียกร้องตามที่ว่ามานี้ห้ามไม่ให้ฟ้องเมื่อกำหนด10ปีนับแต่เมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ฉะนั้นตามมาตรา 1754 เขาก็ระบุไว้เลยว่าเจ้าหนี้จะฟ้อง เจ้ามรดกเมื่อเกินกว่า1ปีไม่ได้นับแต่รู้หรือควรรู้ นับแต่รู้หรือควรรู้ยังไง ก็ยกตัวอย่างว่าถ้ากรณีหมู่บ้านเดียวกันคุณไปงานศพคุณรู้เจ้าหนี้ต้องฟ้องภายใน1ปีทันทีนะฮะถ้าเกิดฟ้องเกิน1ปียกอายุความขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้หงายเงิบขาดอายุความทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้ากรณีว่าไม่รู้อยู่ต่างอำเภออยู่ต่างจังหวัดนะฮะกฎหมายใช้คำว่าน่าจะรู้หรือควรรู้ ฉะนั้นคุณต้องดูว่าในแชทในไลน์คุณมีการพูดมีการบอกกันไหมว่า ญาติเสียแล้วพ่อเสียแล้วแม่เสียแล้วแต่เจ้าหนี้ละเลยถ้ามีหลักฐานตัวนี้เกิน1ปีขาดอายุความเช่นเดียวกันนะฮะเว้นแต่ว่าไม่รู้เลยกฎหมายใช้คำว่าไม่ใช่ว่ารู้นะ รู้หรือควรรู้ไม่ใช่ว่าคุณปิดหูปิดตาไม่รู้ทั้งที่ว่าคุณควรจะรู้แล้วกฎหมายไม่รับฟังคุณต้องฟ้องภายใน1ปีฟ้องเกิน1ปีขาดอายุความ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เจ้าหนี้ต้องฟ้องภายใน10ปีนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าถ้าเกิดว่าทราบแล้วว่าลูกหนี้คุณถึงแก่ความตายคุณต้องฟ้องภายใน1ปีแต่ถ้าฟ้องเกินนั้นทายาทก็ไม่จำต้องรับผิดและแน่นอนว่าเมื่อทายาทถูกฟ้องมานะฮะต่อไปคุณไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรสังเกตในคำฟ้องจะเขียนว่า ถ้ายกตัวอย่างนายอานนท์ในฐานะทายาทถ้ามีคำว่าในฐานะคุณไม่ต้องตกใจอะไรเลยถ้าคุณไม่ได้รับมรดกมาสักแตงเดียวไม่ได้รับที่ดินไม่ได้รับรถไม่ได้รับบ้านนะฮะคุณจะไม่ต้องรับผิดชอบเกินกว่ามรดกที่ตกทอดฉะนั้นถ้าไม่มีมรดกตกทอดมาคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย